โอ้ คอลังก๊อกเลย อันยองครับ อันนั่งอันยืนได้ไหม อันยองมันเมื่อยไง อันยองมันเมื่อยเอ้ย จุงอาเฉิน สวัสดีครับ หน้าใสมากโอ้แน่นอนฟิลเตอร์ดีฮะแล้วก็นั่งตรงแสงแดดที่คุณจุงเขาชอบถ่ายอ่ะว่างมั้งว่าง ว่างมั้งเหอะ ว่างมั้งเนาะ ว่างมั้งนะ ทำงานกันเหรอครับ ว้าอุ้ยมีรูปโน่ด้วยโน่มีคนเอารูปหนูไปตั้งด้วยวันนี้มาแถลงครับทุกคน เรื่องที่โน่ข่มขืนปื๊ดเมื่อวาน มีใครรู้บ้าง ยังไม่มีใครรู้เหรอ คิดถึง เมื่อวานโน่ปั้มปื๊ดครับทุกคนคุณคาบขึ้นก็มา เมื่อวานโน่ปั้มไอ้ปื๊ดแต่ปื๊ดทำหน้าฟินเงี้ย ลืมตัวเป็นตัวผู้ทั้งคู่ มีใครสนใจซีรีส์วายแมวเข้าได้นะครับ โน่ปื๊ดนะฮะ โน่ปื๊ดโน่สู้ชีวิตมากมันชอบเถอะดูดิ ชอบใช่ไหมครับ ชอบใช่ไหมไม่ดิ้นเลย ไม่ดิ้นเลยมันชอบ ไอโน่ทำอะไรปื๊ดนั่นแหละดิไอโน่มันปั้มไอ้ปื๊ดโน่มีพลังนะ มันกัดคอปื๊ดเงี้ย แล้วมันก็ปั้ม นี่พี่มิกมีคลิปไหม
คลิปอะไร
โน่ปั้มปื๊ดอ่ะ
มี
เดี๋ยวดู โน่มันกัดคอปื๊ดเงี้ย มันก็ปั้ม เดี๋ยวดูหน้าตาเฉยมาก หน้าตาเฉยเมยมากหน้าตาฆาตกร อุ้ยถอนหายใจใส่เหรอ แกถอนหายใจใส่เหรอฮะ ร้องแลกเลนแบบ ปะแบบสดๆหน่อยค่ะ น้องเอาหัวใจตัวแลกกับหัวใจเปิ้ลน้องเอาความฮักตัวแฮกกับความฮักเปิ้ลน้องเอาคนฮักตัวแฮกกับความฮักเปิ้ลมันจะเป็นคนเดียวกันก็ น้องเอาหัวใจอะไรวะ อะไรวะมี น้องเอาหัวใจไอ้แฮกกับหัวใจน้องน้องเอาความฮักไอ้ไอ้กับความฮักน้องน้องเอาคนฮักไอ้แฮกกับคนฮักน้องเราจะเป็นคนเดียวกันหมอ ช่วยร้องเหรอช่วยร้อง ไอ้บอส ช่วยร้องเพลงด้วยเหรอขอบคุณครับ อย่างเก่งอ่ะโอ้ นี่ไอ้แมว แมวมันปั๊มกันนะ ไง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 อุ๊ยไข่แมวเป็นหัวใจเลย นี่ทุกคนดู น้องปั๊มกัน น้องปั๊มกัน น้องปั๊มกันแล้วดูหน้าเปิดฟินไหม ไม่ไหวแล้วไอ้ คลิปโป๊แมว พี่มิก
หนูไปปั้มเขาทำไมลูกคะหนูไปปั้ม
เนี่ยแหละ
คนสวยทำไมคะ
ไข่หน้าหยิกฤดูผสมพันธุ์เหรอโน่มันเพิ่ง มกรากุมภามีนามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเพิ่ง4 เดือนเองอะ มันได้ยังไงอะ มันได้ยังไง ฮะ สวัสดีนะครับ
หนูไปปั้มเขาทำไม
ปลื้มเขิมเลย แค่จะมาบอกน้องเขาปั้มกันนะทุกคน ไปไฟมากอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับผม แล้วก็นะฮะ
ห้ามออกมา
นี่นะครับผม
อยู่กับป้าอูไปก่อนห้ามออกมาข้างนอกค่ะ
น้องมันหลายจริง เพชรพูดของครูไม่ใช่เอ้า
ป้าอูไปก่อนห้ามออกมาข้างนอก
ความรักนะมันไม่ได้จำกัดแค่มนุษย์นะครับทุกคน นะฮะ4 เดือนแมวก็ผสมได้แล้วหรอว้าว ไวไฟเหลือเกิน ปื๊ดเปียกหมดแล้ว <laughs> หมาที่บ้านก็เป็นค่ะเพิ่ง4 เดือนจริงหรอ Test me เวอร์ชันกระจก6ด้าน Test me Test me I need someone like you ไลฟ์เหมือนป่าป่าไม่เหมือนครับ ต้องจ่ายค่าเสียหายไหม ไม่จ่าย ไปแล้วนะครับทุกคน save ปื๊ดนั่นน่ะสิต้อง save ปื๊ดแหละ ไม่เหมือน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 ผมสู้ชีวิตที่สุดแล้วตอนนี้ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว bye bye ไปแล้วไปกินข้าวดีกว่า ก็สุดแล้วแต่เธอช่วยบอกฉันที ว่าฉันเอ้ยกระเป๋าเงินใครเนี่ย แล้วดูเหรียญเป็นเยอะมาก <coughs> เสร็จแน่ เสร็จแน่ของจุงของใครของพี่มิกของใครสักคนหนึ่ง ถึง5 ถึง 10 M เลยรวยแล้วบ๊ายบาย